สวัสดีค่ะ รายการมาดามตามมาแซวสัปดาห์นี้มาดามจะพาไปแซวไปส่องความน่ารักของซุปตาร์คนไหนกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ เปิดมาด้วยความน่ารักของคู่เฟื่อนสุดฮอตอย่างนุกธนดลและป๊ายปายโอริโอกันเลยค่ะ ที่ล่าสุดทั้งคู่ควงคู่กันออกงานใหญ่แถมยังมีโมเมนต์น่ารักน่ารักมาฝากแฟนๆได้ฟินกันยกใหญ่อีกด้วยค่ะ และก็ยังได้มีการพูดถึงเรื่องที่ไปเจอแม่หมูมาอีกด้วยงานนี้จะน่ารักขนาดไหนไปฟังหนุ่มปายเล่าโมเมนต์ที่ได้เจอแม่หมูครั้งแรกกันเลยค่ะ
ก็นั่นน่ะสิ
นอนตักนอนตักนอนตัก
ความน่ารัก นอนตัก
นอนนอนนอนตัก
ไอ้แต่แม่หมูบอกว่า ตักตักแม่ลูก น่ารักน่ารัก
ไปต้องอ้อนหนักไหมคะ
อืมอ้อนหนักไหมนี่ยังอ้อนไม่ไม่หนักนะครับนี่อ้อนไม่หนักเท่าไหร่ก็แม่แม่เอ็นดูในความน่ารักของเราเขาเป็นเด็ก
เออ
เด็กกว่าหนู ที่อยู่นี่แบบแอบกดหัวเราน่ารัก
ทุกป้องเลย น่ารัก เหมือนแม่ลูกจริงๆใช่แต่จริงแล้วอยากถามนะว่า ตอนที่นอนหนุนตักอ่ะเขินเขินเขินป่ะ
ก็มีแอบเขินบ้างคือแบบว่าเจอเจอกันครั้งแรกไงแล้วอยู่ดีนอนตักแม่ลูก
แหมก็คนมันน่ารักกันเนาะใครๆก็ต้องรักทั้งนั้นแหละ แต่ใดๆคือหนุ่มนุกค่ะเขาก็อยากไปด้วยอ้อนขอไปด้วย feel แบบว่าให้พาไปแนะนำตัวกับผู้ใหญ่อย่างนี้หรือเปล่าจ๊ะ และปิดท้ายด้วยความน่ารักของสาวสวยคนนี้ค่ะ นั่นก็คือเบสรักวนีลูกสาวพ่อสมรักคำสิงห์นั่นเองค่ะ ที่ล่าสุดออกมาเล่าโมเมนต์ความตื่นเต้นปนความเก่งให้พี่ๆนักข่าวได้ฟังกันค่ะ หลังจากที่เจ้าตัวไปเจอกับซุปตาร์ตัวแม่อย่างพี่อั้มพัชราภา แถมยังบอกว่าตอนนี้เนี่ยให้เรียกหนูว่าน้องวาสนาอีกด้วยค่ะ จะน่ารักขนาดไหนไปฟังกันเลยจ้า
อุ้ยเขาแบบตัวแม่ในวงการเลยนะ หนูก็ไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ยพี่เอบอกไปเลยไปเลยอะไรอย่างเงี้ยชวนพี่อ้ำคุยอะไรอย่างเงี้ยพี่อ้ำก็น่ารักมากค่ะ คือแบบ เขาก็คุยเขาคือเขาแบบว่าไม่เคยไลฟ์นะครั้งแรกเขาก็จะถามหนูตลอดว่า อันนี้คืออะไร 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 หนูก็อธิบายแบบลนๆอ่ะแบบว่า อันนี้สติกเกอร์ค่ะ อันนี้ต้องซื้ออันนี้ค่ะ อันนี้คือเขาให้เป็นรางวัลค่ะอะไรอย่างเงี้ย ใช่แล้วก็อธิบายแบบตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย หนูก็รู้สึกดีใจมากที่แบบ คือมันก็ไม่ได้ง่ายๆเนาะที่เราจะไปนั่งข้างๆ ตัวแม่ระดับซุปตาร์วงการเมืองไทยขนาดนั้น เราก็แบบวาสนามาก ทุกคนต้องเรียกหนูว่าน้องวาสนา
น่ารักมาก ๆ เลยล่ะค่ะกอไก่ล้านตัวไปเลยวาสนาของเบสมากเลยและที่สำคัญคือแม่อ้ำสวยมากจริง ๆ ค่ะ สวยเหมือนเดิมเป๊ะไม่มีที่ติเลยค่ะอ่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสัปดาห์นี้หวังว่าจะถูกอกถูกใจเหล่า เอฟ ซี กันนะคะสำหรับสัปดาห์หน้า มาดามจะพาไปแซวไปส่องความน่ารักของซุปตาร์คนไหนอีก อย่าลืมติดตามที่มาดามตามมาแซวค่ะ